วีรพลวิชุมานะครับคว้ารางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมชายในการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกครับ สหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติหรือ ไอ ดับเบิลยู เอฟ ประกาศผลหลังเสร็จสิ้นการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกที่ประเทศนอร์เวย์โดยทางคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ได้มีการพิจารณารางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมโดยอ้างอิงจากผลงานการแข่งขันครั้งที่ผ่านมาครับ ในครั้งนี้ที่นอร์เวย์นะครับปรากฏว่าเจ้าเวฟวีรพลวิชุมาซึ่งเป็นจอมพลังเจ้าของสองเหรียญทองและเจ้าของสถิติโลกท่า clean and jerk และน้ำหนักรวมในรุ่น เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมชายได้รับรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมชายของการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ครับ ซึ่งรางวัลนี้ถือเป็นการได้รางวัลอีกครั้งของประเทศไทยในรอบ ยี่สิบสอง ปีหลังจากปวีณาทองสุขเป็นแชมป์โลกหญิงคนที่ หนึ่งร้อย และได้รางวัลนักกีฬาฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมของสหพันธ์ ยกน้ำหนักนานาชาติที่ประเทศโปแลนด์เมื่อปี สองพันสาม ครับ สรุปผลการแข่งขันในการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกครั้งนี้ที่นอร์เวย์ชิงชัยหญิง แปด รุ่นและชาย แปด รุ่นรวม สี่สิบแปด เหรียญทองนะครับ เจ้าเหรียญทองเป็นของเกาหลีเหนือครับได้ไปมากที่สุด สิบเจ็ด เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดงไทยจบที่สองนะครับ สาม เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดงครับและอันดับสามเป็นของจีน สาม เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงินและ สี่ เหรียญทองแดงครับ